สวัสดีค่ะ 19 มีนาคมนะคะ ก็เป็นวันเกิดของน้องแบมแบมนะคะ ปีนี้น้องแบมแบมก็อายุครบ 4 ขวบค่ะ เย้ ก็เป็นการจัดงานวันเกิดที่ฉีกทุกกฎทุกคอนเซปต์ของวันเกิดเลยนะคะ ตั้งแต่ดีไซน์เค้กเองค่ะ น้องเลือกเป็นชินจังนะคะ ด้วยความแสบเฟี้ยวของน้องนี่คือการ์ตูนในใจคือชินจังนะคะ และก็ต้องเป็นชินจังในตอนที่เป็นฉากโชว์ก้นด้วยทุกคน เจ้าของวันเกิดก็คือปักเทียนเองนะคะ ตอนที่ไปรับเค้กก็ไปรับเองค่ะ ไม่ต้องพูดถึงคำว่าเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียว มาชมบรรยากาศในตอนเป่าเค้กกันนะคะ ตอนร้องเพลง Happy Birthday คือแบบขำมาก
Happy birthday Happy to you. Happy birthday to you.
คุณแม่มองแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ ย้าย
Birthday to you.
เอาเลย แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง แข็งแรง
อธิษฐานแบมอธิษฐานขอว่าอะไร ขอให้แบมสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะ
ขอให้เรียนไม่ดีพี่อะ
ขอให้เป็นไม่ตีพ่ออะ
โอเค
ตีไหมอ่ะตีไหมตีไหมตีไหม
กินเลยแบมกินตูดใช่ไหมแบมกินตูด
แต่ชื่อ เดี๋ยวเอาเทียนออกก่อนเอาเทียนออกก่อน
โอเค
หนูจะหาแล้วนะสี่คนใช่ไหม
เทียนหัวจัง
สี่คนใช่ไหม